สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนมา ทำความสะอาด หัวเทียนหรือเป็นการ restoration หัวเทียนการบูรณะหัวเทียนกลับมาใช้ใหม่ครับเพื่อนๆหัวเทียนบางตัวของเพื่อนๆที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะรถพวกที่เป็น รถเครื่องหลวมรถเริ่มเครื่องหลวมหรือว่าเครื่องหลวมจนจะพังแล้วอย่างเงี้ย อาการส่วนมากมันจะกินหัวเทียนครับเปลี่ยนหัวเทียนไปใหม่ๆเปลี่ยนแป๊บเดียวมันก็ บอดเหมือนเดิมนะฮะสาเหตุที่หัวเทียนบอดก็เป็นเพราะ คราบเขม่ามันไปเกาะที่หัวเทียน คราบเขม่าสีดำๆเนี่ยมันไปเกาะที่หัวเทียน เครื่องยนต์มันเผาไหม้ออกไม่หมดนะน้ำมันเครื่องที่ขึ้นมาจากเครื่องเนี่ยมันเผาไหม้ไม่หมด มันก็ทำให้ มันมาเกาะที่หัวเทียนก็เลยทำให้ ไฟกระโดดข้ามเขี้ยวหัวเทียนไม่ได้เอาง่ายๆ เมื่อมัน เกาะที่เขี้ยวหัวเทียนปุ๊บไฟน่ะมันจะโดดกระโดดไปทางที่ มันสะดวกที่สุดนะสะดวกที่สุด มันก็กระโดด ข้างหัวเทียนนะครับกระโดดข้างหัวเทียน ก็เลยทำให้เครื่องเนี่ยมันติดไม่ได้หรือบางตัวมันปกคลุมเยอะเกินไปก็ทำให้ไฟเนี่ยไม่โดดเลยครับ วิธีที่ผม จะทำการ restoration ในการบูรณะใหม่นั่นก็คือการใช้ไฟเผาครับ ผมไปทำรถให้ลูกค้าข้างนอกเนี่ยแล้วก็ผมก็แนะนำไป แต่เขาไม่เชื่อครับเขา เขาบอกว่าเขาเอาไปเผาแล้วมันก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีผมก็เลยสังเกตดูคุณเผาน่ะเผาอยู่ก็จริงนะ เวลาคุณแกะ แกะพวกคราบเขม่าออกเนี่ยแกะออกอยู่ก็จริง แต่พอ คุณแกะออกคุณแกะออกไม่หมดนะคุณแกะออกเฉพาะ เขี้ยวแกนกลางหัวเทียนเนี่ยแกะออกเฉพาะด้านบน แต่ตรงซอกด้านในเนี่ยคุณไม่แกะออกมันก็ไม่ เท่ากับว่ามันไม่มีผลอะไรนะ มันก็เหมือนเดิมใช้ไม่ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นในการแก้ไขการเผาหัวเทียนเนี่ยคุณต้องเผาให้มันแดง แล้วต้องเคลียร์พวกเศษสกปรกออกเนี่ยด้านในเนี่ยต้องเคลียร์ออกให้หมด เดี๋ยวมาดูหัวเนี้ยนะเดี๋ยวผมเริ่มให้ทำให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยครับเพื่อนๆหัวเนี้ยสกปรก มีคราบเขม่าเกาะเยอะมากนะ เดี๋ยวจะเผาฮะผมจะใช้ แก๊สนะครับในการเป่า แก๊สเป็นใครมีแก๊สกระป๋องก็แก๊สกระป๋องก็ได้ถูกๆนะก็แก๊สกระป๋องนะครับเพื่อนๆ ใช้แก๊สกระป๋องเป่าแป๊บเดียวฮะ แก๊สกระป๋องจริงๆแล้วผมก็มีนะแต่ผมไม่ใช้ผมจะเอา ตัวเป่าแก๊สหัวเป่าแก๊สใส่แทนครับ การปรับหัวปอกแก๊สเนี่ยไม่ต้องปรับแรงนะ ถ้าหากเราปรับแรงมันจะทำให้ หัวเทียนเนี่ยมันมันไหม้ครับ เพราะว่าหัวปอกแก๊สมันแรงกว่าแก๊สกระป๋อง ความแรงของมันต่างกันครับ ต่างกันเยอะเลยครับ ก็ปรับให้พอดีก็พอ เดี๋ยวผมจะเอาหัวไฟให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าผมปรับประมาณไหน นี่ฮะ ปรับประมาณนี้ ปล่อยลมแค่นิดเดียวนะฮะ ปล่อยลมแค่นิดเดียว เอาให้มันเสียงฟูเบาๆก็พอ ไม่ต้อง เอาให้มันเสียงฟู่ฟู่แรงนะ เดี๋ยว หัวเทียนเนี่ยมันจะได้รับความเสียหายได้ นี่ฮะ ก็เป่าให้มันแดงแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ ตรงเขี้ยวหัวเทียนนะ ตรงที่มีคราบเขม่าเกาะนะ เป่าให้มันแดงๆเลย พอเป่ามันเริ่มแดงเสร็จปุ๊บ เราก็ใช้แปรงลวดในการขัดครับ แปรงลวดเหล็กนะ ใครมีแปรงลวดทองเหลืองทองแดงก็มาขัดได้ นี่ฮะ ขัดแบบนี้ครับเพื่อน ต้องสะอาดนะ เวลาเรายกหัวออกเนี่ย เราอย่าเอาไอ้หัวแก๊ส ไปใกล้เกินนะ เอาให้มันแบบห่างประมาณนึงครับเพื่อนๆ ห่างประมาณเกือบสิบห้าเซนเลย เพื่อป้องกันไม่ให้เขี้ยวหัวเทียนได้รับความเสียหายครับ เอาให้มันโดนส่วนปลายของไฟก็พอครับ วันนั้นไปทำให้ลูกค้าก็แนะนำไปบอกว่าเออเอาไปเผานะ เผามีเตาแก๊สไหม เอา เผาใส่เตาแก๊ส เขาบอกว่าเขาทำแล้ว เขาเผาแล้วแต่มันใช้ไม่ได้ ทีนี้ผมก็สังเกตดูเขาทำความสะอาดเฉพาะด้านบนแต่ด้านในเขาไม่ได้ทำความสะอาด ผมก็เลยให้เขาเอาไปเผาใหม่ แล้วผมก็เอามาเขี่ยทำความสะอาดจนจนมันสะอาดนะ แล้วก็สตาร์ทให้เขาดู มันก็สตาร์ทได้ใช้งานได้ปกติครับ หัวเทียนเขาเปลี่ยนไปสองวันนะมันเสีย เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนหัวเทียนไปสองวันเสีย แล้วก็เอาหัวเทียนใหม่เปลี่ยนเข้าไป มันก็เสียอีกแล้วผมก็เลยเฮ้ยมันจริงเหรอ ก็ไปตรวจเช็คแล้ว ก็ปรับคาบูเสร็จนะครับผมก็ใช้ ให้เขาเนี่ยเอาไปลนแก๊สลนแก๊สเสร็จผมก็มาทำความสะอาดมันก็ใช้ได้ทุกหัวนะหัวที่เขาว่ามันหัวที่เขาว่าเขาเอาไปขัดทำความสะอาดแล้ว แล้วเขาว่ามันใช้ไม่ได้ผมก็เทสให้เขาได้ดูกันเลย จริงมันก็ใช้ได้ปกติทุกหัวนะ
โอ้โอ้อันอันนั่นก็ลดลงอยู่ด้วยล่ะ น้ำหนักลดลงลงเมื่อวันหัวไม่เข้าละ เขาไปเลยมา เขาค่อยว่าเขาเลยค่ายไปเสือบาท
ขูดเสร็จปุ๊บ ซอกด้านในเนี่ยเราก็ต้องขูดทำความสะอาดด้วยครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่า ปัดแต่ด้านนอกนะไม่ใช่ว่าปัดแต่ด้านนอกมันไม่มีผลอะไรนะ ถ้าหากด้านในมันสกปรกเนี่ย เราก็ต้องขัดตามซอกด้านในของมันครับ พวก ด้านในนะ เนี่ยฮะเขม่าด้านในเราก็ต้องเขี่ยออก คือด้านนอกสะอาดด้านในก็ต้องสะอาดด้วย แค่นี้มันก็ใช้งานได้แล้ว เวลาก่อนที่จะเอาไปใส่ครับเราต้องดูระยะเขี้ยวหัวเทียนด้วย เพราะว่าเมื่อเราเผาเนี่ย เวลาเราขัดไปขัดมา ไอ้ตรงปลายเขี้ยวหัวเทียนเนี่ยมันจะอ่อน พออ่อนปุ๊บมันมีโอกาสที่จะเขี้ยวหัวเทียนห่างได้หรือว่าบางทีเขี้ยวหัวเทียนมันชิดเกิน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะใส่เราก็ต้อง ทำความสะอาดเสร็จก็ต้องเช็ค การปรับตั้งระยะห่างเขี้ยวหัวเทียนเอาง่ายๆแบบ คือไม่ต้องใช้ฟิลเลอร์นะ แบบบ้านๆเลยนะสำหรับคนที่ ไม่ใช่ช่างครับ ไปหาใบเลื่อยตัดเหล็กมา เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ เนี่ย เขี้ยวมันสะอาดแล้ว เขี้ยวสะอาดขาวจั๊วแล้วทีเนี้ย เราก็ปล่อยให้มันแห้งก่อนปล่อยให้มันแห้งสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะเผาหัวต่อไปรอครับ หัวนี้ดูนะ อันเนี้ยหัวเทียนเปลี่ยนไปใหม่ๆเลยยังขาวเลย ปอกนอกด้านในเนี่ยมันยังขาวยิบ นะแต่พอเขาเอาไปใส่เนี่ยมันใส่แป๊บเดียวเห็นไหม สกปรกมากครับ แต่ผมจะเผาหัวนี้ให้ดูครับ เวลาเผาเมื่อมันโดนไฟนะครับ พวกปอกเนี่ยมันก็จะ มันก็จะถูกเผาออกไป คราบเขม่าทั้งหลายเลยฮะมันก็จะถูกเผาออกไป มันก็จะกระเด็นออกไปเรื่อยๆครับ
นิดหน่อยโรงเรียนว่า ค่ะ ใหญ่
ใครที่มีเตาแก๊สใช้เตาแก๊สได้ครับเพื่อนๆไม่ต้องมีแก๊สกระป๋องก็ได้ใช้เตาแก๊สก็ได้ ลนให้มันแดงแบบนี้เลยครับแดงปีแบบนี้เลยนะ
เกียร์ก็คือย้ายถูกไม่ยอด นี่ที่จากว่าตอนนี้
สูตรนี้เป็นสูตรดั้งเดิมครับเพื่อนๆสมัยก่อนเนี่ย สมัย สมัยก่อนนะถ้าเป็นสายพวกสองที รถสองทีเขาขี่ไปดันทริปกันยาวๆเนี่ย ขี่ไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเมื่อหัวเทียนบอดเขาทำยังไงเพื่อนๆรู้ไหม เขาจะเอา พวกเศษผ้าหรือพวกเศษ เศษต้นไม้ข้างทางนะ เอาไปจุ่ม จุ่มที่ ถังน้ำมันครับเพื่อที่จะ เป็นฉนวนทำเป็นฉนวน แล้วเอาไป จุดไฟ นะฮะแล้วไปจุดไฟ หลังจากนั้นก็เผากันข้างทางเลยครับเพื่อนๆเผาหัวเทียนเนี่ยแหละ เผากันข้างทางเลย รถใครที่หัวเทียนบอดกลางทางนะ เขาก็จอดปุ๊บแล้วไปหาเศษกิ่งไม้ข้างทางเอามาจุ่ม จุ่มลงถังน้ำมันครับทำเป็นฉนวนแล้วก็มาจุดไฟให้มันติดไฟแล้วก็ก่อไฟเผาข้างทางเลยครับเผาหัวเทียนเพื่อให้มันไปต่อได้นะ บางคนสงสัยอีกว่าเฮ้ย ถ้าถ้าหาก มันไม่มีไฟแช็กล่ะเขาก็ถอดหัวนกกระจอกอ่าถอดหัวนกกระจอกออก แล้วเอาฉนวนกิ่งไม้ที่ ที่เขาจุ่มน้ำมัน ที่เขาจุ่มน้ำมันนะ แล้วก็เอาไปใกล้กับปลั๊กหัวเทียนไปใกล้กับสายหัวเทียนเขาก็สตาร์ทสตาร์ทปุ๊บพอมันติดไฟเนี่ยต้องรีบเอาออกเลยนะ พอมันติดไฟต้องรีบยกออกทันทีเลยครับเพื่อน เดี๋ยวรถไหม้นะถ้าหากใครยกช้าเนี่ย รถไหม้นะมีโอกาสรถไหม้เลยนะ คือมันเป็นแบบลูกทุ่ง
เพื่อนก็จะต้องหาเวลาเมื่อไหร่จะมา มันเมื่อช่วง มันก็หัวเงินกับหน้าดีค่ะ อยากเรียนการอะไร เนาะ ไม่ได้เป็นผู้ไงไว้พ่อ ไปมาเข้าไป
นะเมื่อขูดทำความสะอาดเสร็จปุ๊บมันก็จะสะอาดแบบเนี้ย จากที่มีคราบเขม่าติดนะครับ มันก็ไม่มีละทีเนี้ยขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ คราบเขม่ามันต้องออกนะถึงแม้ว่าสีหัวเทียนเนี่ย มันไม่ขาวกับของใหม่เซรามิกด้านในมันไม่ขาวเหมือนกับของใหม่เนี่ย แต่อย่างน้อยๆมันต้อง คราบเขม่ามันต้องออกจากพวกเซรามิกนะ เอาไปใช้ได้ครับใช้ได้เดี๋ยวใช้งานไป สีมันจะเปลี่ยนเองครับ
งานโรงเรียนข้ามไปโรงเรียน นะเราทางโรงเรียนก่อน ดูแต่ละสาวเห็น คนที่แรกก็โรงเรียน คนโรงเรียนจบวันนี้ตั้งแต่รู้เลย ก็ลงป่า เรียนเรียนที่สูง เรียนมอ เรียน ตา
อันนี้ไม่ได้นะเมื่อเราเผาไปแล้วเนี่ย ถ้าหากเราใช้อันเนี้ย จี้ใกล้เกินไป เขี้ยวมันไหม้แล้วเขี้ยวมันละลายแล้วแบบนี้ใช้งานไม่ได้ต้องทิ้งเลยครับเพื่อนๆ
อยู่เอาขึ้นมา
ใช่เห็นใช่เห็นมากคุณคนก็ว่าโรงเรียนมหาชัยบดีทิ้งมาทิ้งสาวหลายเลยเขาสิเอาลูกเขาไปเรียนอยู่บ้านนั้น
ไปก็เลิกกับ
บ้านประชารัฐ บ้านประชารัฐไปเรียนก็ยังไม่ได้พูด หนีจากมา
เขาเป็นคนเขาเป็นโรงเรียนดีเป็นหมู่
ใส่เข้าไปครับ
อยู่เรื่องกัน มาทีมกับร้อยเช้าแล้วหมู่อีกร้อยเช้า
ไปพ่อคุณไปที่บ้านหมู่ร้อยห้าสิบ แม่น แยกออกจากหมู่ร้อยเจ้าก็แม่นเสียพ่อหมู่ร้อยห้าสิบ เออตั้งเอา ยังอีก
บอกร้อยห้าสิบแต่เดี๋ยวจะบอกร้อยห้าสิบ
เป็นร้อยเลย
บอกร้อยเก้า
วันนี้ลมแรงนะเพื่อนๆลมแรงไฟเนี่ยพลิกไปพลิกมาเลย
ไม่เนาะ เจ้าอะไร
หัวเทียนมีหลายหัวนะที่ผมเก็บไว้ พวกรถเก่าๆรถที่ มันเครื่องมันอันเนี้ยเครื่องมันรวมเนี่ยเขา เอามาเขาชอบเปลี่ยนเลยเพราะว่ามันมันเร็วมันสะดวกเร็วดี ผมก็จะเผาไว้เอาไว้ขายให้พวกเครื่องรวมครับ ขายหัวละยี่สิบบาทก็ได้ค่า กาแฟครับเพื่อนๆเอาไปเป็นเทคนิคแนวทางได้ครับ หัวที่มันใหม่ๆอยู่เราก็เก็บไว้ เก็บไว้แล้วเอามาเผาบางคนเปลี่ยนไปใหม่แล้วปุ๊บ คราบเขม่ามันติดแค่นี้มันก็ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยเขาก็ทิ้งเลย เขาเปลี่ยนใหม่มันเร็วนะฮะ อันนี้เราก็เอามาเผาไว้เก็บไว้เอาเป็นอะไรสำรองเวลาเขามาใหม่ปุ๊บแล้วก็จับใส่จับใส่ให้เลยก็จะไม่เสียเวลาเราเผาไว้รอเนี่ยไม่เสียเวลาครับขายหัวละยี่สิบบาทเนี่ยได้ค่ากาแฟแล้ว
แต่มันไม่กับฝันเวลาที่ไม่หมด ยังไง
เห็นไหม สกปรกอะ ไอแปรงก็จะหลุดออกหมดแล้ว
ลูกเขาก็ไป ไปเริ่มไปแล้ว
คนช่วยมาเผาหลัง
หัวจักลงที่เดือดพัด
มัน มัน
เลย
แปลกว่ะ
หลังจากที่เรา เผาเสร็จครับ ผมเผาประมาณห้าหัวนะเก็บไว้เนี่ยห้าหัวหัวละยี่สิบบาทก็ได้แล้วค่ากาแฟร้อยหนึ่ง วิธีการปรับตั้งครับหลังจากที่เราปล่อยให้มันเย็นอันนี้สมมุติในกรณีที่เราปล่อยให้มันเย็นนะแต่จริงๆเนี่ยมันยังอุ่นๆอยู่ผมไม่ใช้มือจับนะเพราะว่ามันยังร้อนอยู่ อ่ะสมมุติว่าเมื่อมันเย็นแล้วนะในการปรับตั้งระยะห่างเขี้ยวหัวเทียนให้ใช้ใบเลื่อยตัดเหล็ก ใบเลื่อยตัดเหล็กขนาดเล็กในการ ในการปรับตั้งครับเพื่อนๆให้เรา ใช้ใบเลื่อยเนี่ยดันเข้าไปแบบนี้ ดันเข้าไปเคี่ยวมันแล้วก็เอาให้มันแบบ คือมันต้องไม่มันต้องไม่หลวมแล้วก็ไม่ไม่ฟิตจนเกินไปครับเพื่อนๆเนี่ยเอาให้พอตึงๆก็พอครับเพื่อนๆ แค่นี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วในการปรับตั้งระยะห่างเขี้ยวหัวเทียน สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆในกรณีที่คนที่ไม่มี
มันมันไปน้ำกัน ใครไม่ทำไม่ใจ
ไม่มีไอ้ไอ้เนี่ยนะไม่มี
มันจะดูแป๊บเดียวเอง
ตัว โอ้ยจำซื้อบ่ได้วะเนี่ยเอา feeler gauge เออไม่มี feeler gauge ครับเพื่อนๆ ถ้าหากเป็น feeler gauge เขาจะตั้งประมาณ ประมาณอ่า ศูนย์จุดหกศูนย์ ถึง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ครับ รถใหม่ๆเขาจะตั้งประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า นะแต่ถ้าหากเป็นพวก รถรุ่นเก่าๆก็จะประมาณ ศ ศูนย์จุดหกศูนย์ สตาร์ทที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ครับ
เอาพิจารณามาเลยเนี่ย
การตั้งก็ง่ายๆประมาณนี้เลยฮะไม่ยากไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับเพื่อนๆเราแหย่เข้าไปเนี่ย แหย่เข้าไปก็เอาให้มันหลวมๆประมาณนี้ก็พอ พือตึงๆฮะเลื่อนเข้าเลื่อนออกแบบตึงๆก็พอครับ
หมอลำน่ะ
เลื่อนตึงๆแบบนี้
นั่งดูรถแห่นะพ่อดังดูอยู่
แบบนี้ก็เหมือนกันนะฮะ
บอก
เลื่อนเข้าเลื่อนออกพอตึงๆก็พอถ้าหากตัวไหนมันห่างเกินไป เราก็ใช้ อะไรก็ได้มาเคาะ ค่อยๆเคาะแล้วก็จับดูแบบนี้
ไปปั่นเขา
ระยะห่างก็ได้แล้วครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ การตั้งแบบง่ายๆเลย ตั้งเขี้ยวหัวเทียน อันนี้มีแต่หัวเทียนพวกเวฟร้อยแล้วก็พวก Yamaha Spark Nano Mio ที่เขา มาเปลี่ยนรถเครื่องรวม เก็บไว้ฮะตัวไหนที่สภาพมันยังสวยอยู่ เราก็เก็บไว้บางคนเนี่ย เปลี่ยนไปใหม่ๆแล้วคราบเขม่ามัน มาเกาะ พอมันใช้งานไม่ได้ปุ๊บเขาก็ทิ้งแบบเขาเขาไม่รู้ว่ามันต้องทำวิธีนี้ไง อ่าถ้าหากทำวิธีนี้ได้เนี่ย คนที่เครื่องหลวมก็จะช่วยประหยัดงบได้เยอะเลยครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นวิธีการบูรณะ นำหัวเทียนเก่ากลับมาใช้ใหม่ได้เป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับสายช่างก็สามารถ เป็นค่ากาแฟได้นะครับพอได้ค่ากาแฟเล็กๆน้อยๆขายหัวละยี่สิบบาทสามสิบบาทรวมค่าเปลี่ยนเนี่ย อ่า มันก็ได้แล้ว รวมค่าเปลี่ยนก็หัวละสามสิบเนี่ยถ้าหากซื้อใหม่เนี่ย แปดสิบเก้าสิบบางทีบางพื้นที่เป็นร้อยร้อยยี่สิบบาทนะ มันก็ช่วยประหยัดเราได้เยอะเลยแต่ถ้าเป็นคนใช้เองมันก็จะช่วยประหยัดงบของเราได้นะฮะช่วยประหยัดงบของเราเราทำเองเอาไปเผาที่เตาแก๊สเองช่วยประหยัดไปหลายบาทเกือบร้อยเลยนะเกือบร้อยเลย